สวัสดีทุกท่านเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะท่านกลับมาถึงบ้านปุ๊บ ยังไม่ได้ ทำอะไรนะท่านยังไม่ได้จอด นะครับเราก็ไปต่อนะท่านเอาของ ปลาร้านะพี่น้องเอ้ย มีปลาร้าหนึ่ง กระปุกแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็พริกนะฮะ ไปบ้านเขียวพี่น้องเอ้ย บ้านเขียวเพื่อน วิศวะเพื่อนไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วก็ไม่มีปลาร้ากิน แล้วก็ไม่มีพริกนะฮะ แล้วก็เพื่อนโทรมาบอกว่าได้เห็ดนะเราก็เลย ถือโอกาสนี้กลับไปเอาเห็ดด้วยแล้วก็เอาไปมอบให้ด้วยนะท่าน ไป หนูไม่ได้ไปนะหมานะเข้าใจไหม ว่าจะเปิดเอาไอ้นี่ สายเชือกอาหลง วันนี้รถดินเขาวิ่งนะพี่น้องเอ้ย เขาทำฝายชะลอน้ำอยู่ รถดินวิ่งทั้งวันเลย เดินทางไปบ้านเขียวพี่น้อง เอาของไปให้บ้านเขียวนะ พร้อมกับเราไปเอาเห็ดด้วยแหละนะ เพื่อนโทรมาเพื่อนบอกว่าได้เห็ด เราก็เลยว่าจะไปเอานะท่านเป็นเห็ดปลวกขาใหญ่ว่าสั้น เห็ดปลวกขาใหญ่ มาเลย ไปสุมือเฮาสุมือ พี่น้องเอ้ยมานี่ ดูรอยซาเล้งผม ลงข้างทางเมื่อกี้ มัวแต่หลบรถไอ้นี่อยู่ รถทีมงานที่เขามาทำ ฝายชะลอน้ำนะ เขาขี่รถกระบะมาเขาไม่หลบให้เราเลยแม้แต่นิดเดียว กระบะคันสีขาวๆนะพี่น้องเอ้ย ไม่หลบแม่อะไรให้เราเลยเราลงคลองแล้วลงอีก เขาไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเขาวิ่งตรงเลย เขาวิ่งผ่ากลางถนนเลย แล้วเราก็ลงคลอง เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่หลบ ปกติขับรถนี่มันต้อง ต่างคนต่างหลบกันนะ สมมุติเรารถกระบะเจอซาเล้ง เขาก็หลบนิดนึงเราก็หลบนิดนึงมันก็ไปได้ เอ้เขาไม่ยอมหลบเราเลย เขาตรงมาอย่างเดียวเลย
โอ้ มอไซค์กับซาเล้ง
ก็เลยโอ้ไม่ไหว เห็นรถเรามาทีนี่ไม่หลบให้เลยทุกท่าน ขี่แบบตรงมาเลยเขาก็แปลกใจอยู่ เอ๊ะทำไมเขาไม่หลบให้เราวะ เดี๋ยวดูหลายๆรอบก่อน ถ้าเกิดหลายครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องเรียกมาคุยแล้วล่ะ ถ้าครั้งเดียวเนี่ยให้อภัยได้อยู่ แต่ต้องดูครั้งหน้า ถ้าครั้งหน้าเราเจออีกแล้วเขาไม่หลบอีกเราก็ต้อง เรียกมาคุยแล้วล่ะ ว่าเป็นอะไรทำไมถึงไม่หลบ ปกติมันต้องต่างคนต่างหลบกันนะ ขับรถนะ ถนนมันก็ต้องเป็นคนละเลนอยู่แล้วถ้าเป็นตามหลักอะนะ ถนนเลนใครเลนมันนี่วิ่ง กลางเลย วิ่งกลางเราก็ลงคลองอะดิ เรารถเล็กไง เขารถกระบะเขาก็คิดว่าเอ้ยใหญ่กว่านะเว้ยอย่านะประมาณนี้ อย่ายู่ลงถนนนะ เขาอาจจะลืมดูก็ได้นะเราต้องดูหลายทีก่อน ถ้าสมมติว่า เป็นทุกรอบเลยไม่ยอมหลบรถนี่ก็สมควรจะคุยนะพี่น้องเอ้ย สมควรถามอยู่ว่าเป็นอะไรทำไมไม่หลบรถ เดินทางทุกท่านไปบ้านเขียว ก็มีพริกแล้วก็มีปลาร้านะท่าน แล้วก็มีเสื้อผ้าไปให้วิศวะ เนื่องจากไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว ใส่แล้วไม่ซักทุกท่านเอ้ย ใส่แล้วทิมอย่างเดียว ละเงิดไหลาย ใส่จนเสื้อผ้ามันตั้งได้นะ มันตั้งได้แล้วก็ปลดประจำการ ประมาณเดือนละตัวเปลี่ยน เผลอๆอาจ 4-5 เดือนตัวหนึ่ง เดินทางไปบ้านเขียวก่อนทุกท่าน เดี๋ยวรอลุ้นในคลิปถัดไปนะท่านว่า จะได้เห็ดหลายส่ำใดพี่น้อง โทรมาตั้งแต่เมื่อเช้านี่ บอกว่าได้เห็ดขาใหญ่ เห็ดปลวกขาใหญ่เนี่ยมัน เห็ดปลวกขาใหญ่เนี่ยมันหากินยากนะท่าน ส่วนใหญ่แถวตลาดก็จะขายแต่ขาเล็ก ขาใหญ่จะไม่ค่อยมี ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ